สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิว วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย ใน part ที่ สี่ กันแล้วนะครับผม ซึ่ง part นี้นะครับ เราจะไปลงเหมืองนะครับ เพื่อไปหาแร่ที่นอกเหนือจากเหล็กกันแล้วนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยครับผม คือ part นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมเล่นนอกรอบมานะ ก็คือปลูกปลูกสวนใน part ที่ สาม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนั้นนะ ผมก็ได้ต้นซากุระผมโตหมดแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะอ่านคลิปเนี่ยนี่ครับ คือผมโละภูเขาลูกนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ครับแล้วผมก็ปูดินเรียบร้อยนะครับอืมคือแบบว่างจัดอะบอกเลยดูดิภูเขาลูกนี้หายไปแล้วนะครับนี่อืมเดี๋ยวต่อไปเราก็ค่อยโละโละโละไปหมดนะนี่ครับคือหินแล้วก็ดินที่เราได้มานะครับผมแล้วก็พืชตรงนี้ที่เราปลูกนะครับตั้งแต่ part แรกก็โละไปแล้วนะครับเพราะเรามีเอ่อไร่เราแล้วมีสวนเราแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องนะครับผมก็โละมาเลยแล้วกันเนาะอืม part นี้จะเป็นการลงเหมืองนะครับเพราะว่าของเราอ่ะมันเหล็กทั้งตัวแล้วนะครับต้องการที่จะเออมีอะไรต่างๆใน part ต่อไปนะครับก็คือมีเพชรมีเอ่อพวกทองอะไรอย่างนี้นะครับผมอืมก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับอืมอะไรที่ไม่เอาไปบ้างเอ๊ะผมว่าอาหารเนี่ยเยอะไปไหมเอาสเต็กกับไอ้นี่ไปแล้วกันอ่ะเตียงกับขนมปังเอาเก็บไปทำท็อตเพิ่มผมว่าท็อตนี่ต้องใช้เยอะๆเลยนะครับพอป่าวะอ่ะทำเพิ่มอ่ะผมว่าประมาณนี้น่าจะเหลือเฟือแล้วแล้วก็ทำขวานทำ pickaxe ใหม่ด้วยทำเพิ่มทำเพิ่มไม่ได้ทำใหม่ชึบชึบอ่ะขวานเอามาหนึ่ง pickaxe เอามาหนึ่งเฮ้ย pickaxe เอามาสักสองอันพอละอืมโอเคเรียบร้อยต่อไปที่ผมอยากจะเอามาด้วยก็อะไรเดียโล่ไหมติดตัวหน่อยอืมทำโล่ได้จัดไปเพื่อเจอตัวอะไรนะครับโอเคเตรียมของเรียบร้อยเอ้ยเหลือเดี๋ยวเอาถังน้ำไปด้วยนะครับถังน้ำอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเคไปเดี๋ยวไปเอาถังน้ำก่อนนะครับคือตอนนี้เราครบแล้วเนาะเอาไม้ไปด้วยนะครับอาหารประมาณนี้ก็เหลือเฟือละ torch เดี๋ยวค่อยไปขุดเพิ่มนะถ่านเพิ่มนะเรามีไม้อยู่นะครับผมแล้วก็เอา pickaxe กับขวานไปเพิ่มนะ part นี้เป็นการลงเหมืองนะครับที่ไม่ได้ไกลบ้านนะเราไม่ได้ไปลงที่เดิมตรงนู้นนะใน part สองหรือ part สามนะผมจำไม่ได้มันมีเหมืองใกล้บ้านอยู่นะครับนี่ดูดูสวนผมอันนี้คือปลูกครบหมดแล้วนะครบทุกแปลงเลยนะนี่เป็นไงมันก็โตสุดแล้วล่ะเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บเกี่ยวที่หลังนะครับนี่นะ มีซากุระด้วยด้วยดูดิผู้ชมสวยจัดอะดูดิบอกแล้วสวยจัดเมาเลยนะลืมอ๋อนี่คุยเพลินเอาถังน้ำใส่น้ำมาด้วยโอเคนี่ของที่เราเตรียมมาใน part นี้นะครับไป torch ให้เรียบร้อยอ่ะถือนี่ไป let's go อือฮึที่เรามาดูก่อนนะเราเอาอะไรไปบ้างในการลงเหมืองนะครับก็คือชุดเกราะเต็มตัวนะชุดเหล็กนะใน part ก่อนนะครับผมแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนิดนึงนะครับถังน้ำนะโล่ไม่รู้ได้ใช้เปล่าใน part นี้ติดไว้ก่อนแล้วก็ไม้แบบเผื่อๆไว้ด้านล่างนะครับเผื่อไว้ได้ใช้นะแล้วก็อาหารแบบ stack เลยนะอืมแล้วก็ torch อีกประหึ่มนะครับผมซึ่งเหมืองที่เราจะไปนะครับมันไม่ได้ไปไกลจากบ้านเราเลยนะครับผมมันคืออยู่ตรงนี้ครับอันนี้คือบ้านเราใช่ไหมนี่ครับคุณผู้ชมเดินขึ้นมาจากตรงนี้นะเดินจากตรงนี้นะบ้านเรานะนี่ครับเจอแล้วครับเหมืองแล้วเหมืองอันนี้นะคือมันติดมันไปถึง deepslate เลยนะครับคุณผู้ชมผมซูมได้แค่นี้นะนี่มันไปถึง deepslate เลยครับคือมีแววว่าเราจะเจอเพชรได้ง่ายนะโดยที่เราไม่ต้องขุดเองเลยนะครับเมื่อกี้เจอ skeleton จัดไปฮึบก็ อ้าว อีกสองเออ อีกสองก็มาดิเหลือกันเนาะเพื่อไม่เสียเวลาอืมภารกิจในวันนี้นะครับคือเราจะต้องเอา diamond แต่เราไม่ได้จะขุดหมดเลยหรอกนะรอเรามี fortune นะครับเราก็จะเก็บแบบของนิดๆหน่อยๆพอนะไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะอืมโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นการลงเหมืองทั้งคลิปนะครับดูซิว่าเราจะได้อะไรมาขนาดไหนนะเราลุยด้านล่างเลยละกันละเนาะตรงนั้นมีเหล็กแต่เราไม่มีนี่วะบล็อกไม่ค่อยจะมีผมว่าโล่เราไม่ต้องใช้ด้วยว่ะมั้งเนี่ยเพราะว่าผมต้องถือท็อตมือซ้ายไงลงแบบขั้นบันได you know โอ้ยตรงนี้มีทองครับแจ่มนะทองตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าได้ใช้หรือเปล่าแต่ขุดไปก่อนขุดเก็บเก็บไว้ส่วนใหญ่ทองผมเออใช้พวกรางรถไฟอย่างเดียวนะแล้วก็แครอททองแค่นะที่เหลือทองผมไม่รู้จะใช้ทำอะไรละส่วนใหญ่ผมไม่อยากขุดแร่อะไรที่แบบมันหายากแบบตอนนี้นะรอมี fortune ทีเดียวมันจะคุ้มกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ part อื่นนะเราก็มาลงเหมืองอยู่ละอืมปากทอดขุดทองเลย fortune นี่ยังอย่าเพิ่งรีบนะเราต้องขยายเออชาวบ้านอีกนะมันจะเสียเวลานะครับของไม่ค่อยพร้อมด้วยแหละชาวบ้านไม่ค่อยมีมันจะเสียเวลาเกินเอ่อตรงนู้นเหล็กค่อยว่ากันแล้วกันเหล็กเรามีเยอะอยู่ไม่ใช่หรอกไม่อยากรีบขุดมากนะเหล็กเนี่ยรอมี fortune มันจะคุ้มไงจากหนึ่งได้เป็นสองเป็นสามนะ fortune อะคุ้มกว่าเยอะนะครับ redstone สวยหวังว่าคลิปนี้เราจะไม่ไม่เดี้ยงนะเสียดายเลเวลเลยเลเวลอุตส่าห์ทำมาโอ้โหอย่าตายเด้อไปลงแบบขาใหญ่ซอมบี้มองเราเราก็มองซอมบี้ก็มาดิขอทำที่จูก่อนโอเคมันล่วงมาละไม่ต้องสู้นะครับอืมอุ้ยตกกระจายหมดเลยก็มาดิเปิดเหมืองก่อนโอเคมีเหล็กอยู่แบบใช้ได้มาอยู่ไหนเมื่อกี้ก็มาดิอุยทีเดียวตายของแท้จัดอุ่นเหล็กไปไหนๆก็ลงมาละจะได้ไม่ให้มันเสียเที่ยวนะครับผมเมื่อกี้เห็นเหล็กอยู่นะเอานี่นี่นี่จัดไปครับผม แห้งโอเคอืมตรงนี้มัน deepslate แล้วอะคือหลังจากนี้นะครับมีโอกาสที่เราจะเจอเพชรแบบสูงมากนะถ้าอยู่ deepslate มันโอกาสเจอสูงมากก็คือเราต้องซอกแซกนิดนึงนะเพื่อมันเจอเลยนะครับผมเราลงรูดีกว่านะครับ เอาหมดแล้วโอ้อะไรครับเนี่ยเราลงลุยเลยดีกว่าเมื่อกี้เห็น creeper <laughs> ผมกลัวผมกลัวนิดหน่อยนะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะโอเค lapis lapis lazuli บล็อกก็ไม่ได้เอามาเจริญไม่เราเราได้ซอกแซกนี้แหละ Minecraft ต้องแบบนี้เออแก้ไขสถานการณ์ด่านหน้าเอานะครับผมอืม lapis lazuli ผมมองยังไม่เจอเพชรเลยนะเออว่ะไม่เห็นเพชรเลยไม่เห็นเลยผมตาถั่วไม่ถั่วมั้งอืมเราขุดเป็นบันไดลงไปดีกว่านะครับเราจะได้ฟาร์มแร่ฟาร์มหินด้วยไม่ใช่หรอกเออตรงนี้อันนี้นี่มีบันไดอยู่โอ้โหเหมือนรู้ลงไปนี่แห้งเลยนะทำบันไดนั่นแหละ work สุดละปึ๊บอ่ะลงตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็ขูดลงไปไม่หรอกเราทำทางไว้นะครับ อุ้ยอุ้ยแม่คนดวงมันจะได้ก็ได้เลยอะครับอืมเจอกี่เม็ดห้าเม็ดครับโอ้โหด้านล่างไม่เจอเนี่ยผมซูมซูมอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นนะเหล็กเอ็ม diamond อะเนี่ยซูมไปก็ไม่เจอนะอู้แล้วมาขุดลงบันไดเจอเฉยคุ้มครับคลิปนี้คุ้มแล้ว <laughs> อ่ะขุดไปเลย ผมตั้งใจจะ part นี้นะผมอยากได้ diamond สักอู้โอเคผมตั้งใจเอ่อเอา diamond น่ะสักห้าเม็ดพอนะครับคือจะทำ pickaxe diamond อันนึงแล้วก็ ทำตัว enchant อันหนึ่งนะครับอืมคือคลิปนี้ไม่ได้หวังแบบจะขุดหมดเลยนะรอ fortune ดีกว่านะครับถ้าเจอก็เดี๋ยว mark เก็บไว้แล้วกันเผื่อเออรอมี fortune นะค่อยลงมาขุดอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากนี้คือลงคือเราจะ mark เฉยๆแล้วนะครับโอ้เราทำทางน้ำลงไปเลยดีกว่าเออทำทางน้ำลงไปเลยชิวๆมันจะลงไปแล้วมันจะมันจะดงอันนี้ไปละลงแล้วปักพื้นที่ทำการพื้นที่ หน่วยซิล หน่วยซิลอุ้ย diamond ครับสองจุดนี้จุดเดียวคุ้มคุ้มโอเคเดี๋ยวปัก torch ให้ครบทุกจุดก่อนนะครับผมอืมอืมหมดละอะไรวะโอเคเดี๋ยวปัก torch ให้ครบบริเวณก่อนนะค่อยฟัดกับมันนะโอ้ยเอาเลยละกันผมอยากให้มันยิงกันเองอะตีกันเองอะไม่นะไม่นะโอ้ยทำไมมันยิงถั่วยังอะ ยิงผมสิยิงผมสิ โอเคโดนมันตีกันเองไหมโอเคมันตีกันเอง อ๋อ ต้องไม่ต้องออกแรงเองอะคิดเอาแล้วกันเลยอืมขอบคุณครับ อืม ประหยัดเวลาไปเยอะไม่ต้องตีเองนี่เจอ diamond จุดเดียวหรือมันกองเดียวกันวะไม่น่าใช่อ่ะเดี๋ยวขุดก่อนโอเคกองนี้มีสองเม็ดนะครับนี่นะมาขุดดูพื้นที่หน่อยสิอืมตรงนี้มีแววว่าแค่สี่นะอืมมีแววว่าสี่เม็ดครับโอเคโอเคตรงนี้แจ่มตรงนี้แจ่มใช้ได้ตอนนี้เราเจอประมาณหกเม็ดหกกองนะครับผมนี่นะโอเคสวยเดี๋ยวทำพื้นที่ให้เรียบร้อยเราก็จะลุยแล้ว you know ขออนุญาตขุดทองนะครับแมงมุมมาโต๊ะกระจายหมดเลยอ่ะทิ้งไปเอสดีไอแมงมุมเก็บไว้นะครับจะเอามาทำเบ็ดตกปลา you know กับธนู pickaxe ก็จะพังแล้วนะเออก็ใช้คุ้มมากวันนี้เยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะหนีก็แล้วกันเยอะจริงโอเค โอเค โอเคโอ้ holy shit เยอะจัดสับเปลี่ยนเป็นโล่อืมให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะแห้งซะอ๋อมาดิก็มาดิเสียดายไอ้นี่ เอาหมด เสียดาย skeleton นะเมื่อกี้จะให้มันยิง creeper ไงมันจะได้เขาเรียกอะไรนะได้แผ่นเสียงนะครับ เมื่อกี้อยู่เยอะด้วยโอ้โหเสียดายไม่ได้แผ่นเสียง อู้ diamond อีกแล้วโอเคเจอ diamond อีกแล้วนะครับตรงนี้นะโอ้โห ทำไม creeper มันเยอะจังอะโอ้มอนเยอะแท้มอนเยอะแท้เนาะ มอนเยอะแท้เนาะ มอนเยอะแท้เนาะมอนเยอะแท้เนาะอืมได้ธนูมาเฉยดู diamond สิมีกี่เม็ดประมาณสองเม็ดนะตรงนี้ไม่มากไปไม่น้อยไปได้อยู่ได้อยู่สำรวจต่อนะครับ ก็มาดิ ก็มาอุ้ย drop แครอทด้วยขอบคุณครับ อืมแต่เรามีแล้วเด้ แต่เรามีแล้วอะเด้ตรงนี้ล่ะมี diamond ไหม deepslate เนี่ยมีโอกาสที่โอ้ นี่ไงพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับนี่นะเดี๋ยวดูนี่ตาผมเร็วเห็นปะนี่ครับ diamond เจอแล้วเรามาอยู่ creeper อย่าระเบิดอย่าระเบิดไม่คุ้มอย่าระเบิดเอาตกตายไปละสวยโลน diamond โอเคอยู่นี่ประมาณอุ้ยหลายเม็ดอยู่นะประมาณสาม สาม สามบล็อกนะครับนี่นะไปเดินลุยตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้มีไปต่อโอเค อุ้ยนี่ใช่ไหมมี diamond อีกแล้วโอ้โห โอ้โห diamond เจอง่ายมาก เดินนิดๆเจออีกอะสบายละดูทรงอะอู้ตรงนี้มีหินงอกหินย้อยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ผมว่าต้องเช็คนะ diamond มันมีป่ะ ผมชอบมองไอ้เนี่ยไอ้ไอ้หญ้าเนี่ยเป็น diamond ตลอดเลยเนี่ยไอ้หินงอกหินย้อยเนี่ยคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะดีเลยนะ มันสามารถแบบทำฟาร์มลาวาได้นะครับ แบบ infinity เรามีลาวาใช้แบบไม่จำกัด you know เหล็กหน่อยขุดเหล็กขุด lapis นิดนึง คลิปนี้ถ้าดวงดีถ้าเจอ เออเขาเรียกอะไรนะ spawn monster อีกสักอันหนึ่งนี่โอ้โหชีวิตดีดีจะบอกให้อู้เหล็กเยอะมาก เอ้ยตรงนี้อยากขุด <laughs> ถล่มนะ แต่ขุดได้ไม่มีติดน้ำ อุ้ย holy shit ดวงคนมันจะได้มันก็ได้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหป๊าดมีใครอยากได้ seed ไหม seed seed ผมอะรู้สึกว่า seed นี้แม่งถูกชะตากับผมมากเลยเว้ย โอ้โห ดูดิ ยังเอาอะเจออีกแล้ว แล้วเจอแบบฟลุกสองรอบอะเก็บไว้ รอ fortune
Five minutes later.
ทุกทางมันมี โอ้ย ตกใจ เอ้ามันไม่เห็น โอ้จะ stealth ซะหน่อย จะ stealth ซะหน่อยเมื่อกี้โอ้โห วิเจอ spawn monster อุ้ยคลิปนี้เจอ ผมเพิ่งพูดไปว่ามันน่าจะมีแม่งมีจริงครับ ลุ้นนะว่าจะเป็นอะไรนะ ขออนุญาตเป็น โอ้ซอมบี้อีกอะโอ้ไม่เป็น skeleton วะ โอ้ name tag โอเค โอ้เจอละอีกหนึ่งนะ diamond เดี๋ยวนะแล้วผมจะทำโล่มาทำไมเนี่ย ใช้ไม่กี่ทีเองผมว่าเราขึ้นเลยดีกว่าเซอร์ไพรส์ตรงจุดนี้แหละขุดลงมาดีๆ เจอเฉยสะดวกสบาย you know อะไรเก็บได้ตอนนี้ก็เก็บไปก่อนนะครับผม กระดูกไปอยู่เนี่ยแหละ อืม อะไรไม่เกี่ยวตอนนี้ก็เก็บเก็บไป เจอ name tag ด้วย อ่ะ gunpowder เก็บไอ้นี่เก็บไว้ อืมถังน้ำไว้เนี่ย ที่เหลือก็เป็นแร่ โอเค ประมาณนี้แหละ มีอะไรวะเนี่ย มีไปละ โอเคอ๋อโอ้โหถ้าเราใช้ไปหมดแล้วเนาะ หวังให้มันได้มากกว่านี้อะเด้ อ่ะทำบล็อกหนึ่งอัน เผาไป หนึ่งชุด โอเค อันนี้เหรอ ใช้ อันนี้ก็ได้ อ่ะ เผาทองไป เห็น diamond แล้วใจมันฟู you know ทำเลยแล้วกัน pickaxe แบบ diamond จัดเลย อันนี้ก็เหลือไว้ทำ เอ่อโต๊ะ enchant นะ เหลืออยู่ประมาณสามอันเนี่ย นอนกันดีกว่า โอเค คลิปนี้นะครับ เราได้อะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราได้ diamond มา คือเราได้มาแบบพอใช้ก่อนนะครับ ที่เหลือยังไม่ได้ขุดนะ รอ fortune จากหมู่บ้านตรงนี้นะครับผม อืม เดี๋ยวค่อยรีหานะ แล้วก็ด้านล่างเจอ diamond มาค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็เจอ spawn monster ซอมบี้นะครับ ด้านล่างบอกเลย แล้วก็มีพวกพวกทองติดไม้ติดมือมาหน่อยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับผม ไปละ บุยบุยบุย